สวัสดีครับ ร้าน K-MAN Service ครับผม วันนี้ลูกค้านำรถ MASERATI นะครับผม เป็นรถ ตระกูลอิตาลีนะครับผม มาให้ทางร้านเราครับ ติดตั้ง ดัดแปลง กระจกไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับผม เสร็จที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ อ่ากดกดสั่งข้างขวาครับผม อ่าลงครับ ขึ้นครับผม เร็วแรง ครับผมสม ฉายาครับผมรถอิตาลีครับผม นี่ครับ MASERATI ครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบข้างซ้ายครับ เราทดสอบข้างซ้ายครับผม กดลงครับ ขึ้นครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับผม รถหรูๆดูแพง ต้องมาด้วยกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วครับผม เพื่อความสะดวกสบายครับผม เวลาการใช้เวลาใช้งานครับผมนี่ครับตอนแรกมันเป็นกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผมกระจกไฟฟ้าเสียครับ หาอุปกรณ์ยากครับผมหาไหลยากครับผมทางร้านเราแนะนำ เป็นดัดแปลงติดตั้งใหม่ครับผม นะครับ เรียบร้อยครับผมใครที่สนใจอยากแปลงกระจกไฟฟ้าครับทุกรุ่นครับทักมาหรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง เก้า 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 แปด ผมช่างเปาขอลาไปก่อนเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ